ไม่มีใครให้ทานอย่างนั้นเหรอ
ท่านอาจารย์ เราไปจากที่นี่กันได้ไหม
เราจะไปก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้ากระสับกระส่ายที่นี่ มันจะทำให้เจ้ากระสับกระส่ายที่อื่นด้วยนะ
ไม่หรอกอาจารย์ แต่ว่าคนที่นี่ดูหมิ่นเรา
พวกเขาหัวเราะเยาะ ล้อเลียนเรา
เจ้าก็เลยโกรธงั้นสิ เจ้าคงจะพอใจ ถ้าพวกเขาต้อนรับเจ้าด้วยดอกไม้ ถ้ามันเป็นเช่นนั้น มันแปลว่า เจ้ามอบความสงบในใจของเจ้า ให้กับผู้อื่นด้วยแล้ว สิ่งภายนอกทำให้เจ้าสั่นคลอนได้ และก็ทำให้เจ้าพอใจได้ด้วย
ท่านอาจารย์ เป็นความผิดของเราเอง
หากความทุกข์ และความโกรธอยู่ในใจเราเพราะสิ่งเร้าภายนอกนั่นเป็นเพราะเราไม่ได้รับสารท่านด้วยใจ
ถ้าเจ้ารู้สึกว่าอยากล้างแค้น จงคิดว่าเจ้ากำลังออกห่างจากความจริงอันสูงสุด
เมื่อท่านอธิบาย เราก็เข้าใจได้ทันที
จงจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะว่า ไม่มีใครยอมรับ สิ่งใหม่อย่างง่ายดายหรอก เจ้าพยายามทำลายความเชื่อที่มีมานาน พวกเขาจึงไม่รักเจ้า ในตอนแรกพวกเขาจะล้อเลียนเจ้า พวกเขาจะใช้ความรุนแรง แล้วพวกเขาจะเลี่ยงเจ้า แล้วพวกเขาจะยอมรับเจ้า เจ้าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพราะงั้นจงอย่าเสียความอดกลั้นและอดทน